ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอดอนเจดีย์พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับพวกเราที่จบ การศึกษาและได้รับใบแสดงผลการจบ ไปแล้ว <coughs> พวกเราส่วนใหญ่ก็น่าจะ เป็นผู้ที่ขาดโอกาส ที่จะไปต่อ ก็มีอยู่ช่องทางในกรมการศึกษานอกโรงเรียนหรือจะเปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริม การเรียนรู้ วันนี้เขาบอกให้มามอบใบให้พวกเราก็ว่างพอดีก็เลยยินดีแล้วก็เต็มใจจะมาถือว่ามารับน้องรุ่นน้องให้รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยเป็นรุ่นพี่ จบม.ต้นปีสามเก้าเออเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็ชักชวนกันเรียนชักชวนกันทำความดีให้มากๆกันแล้วกันนะ ขออนุโมทนาขอบคุณกับครูบาอาจารย์และก็พวกเราทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยกัน
ผมชื่อนายประโมท ทั่งทอง ผม จบการศึกษาวันนี้มารับ วุฒิการศึกษาชั้นม หก ครับ หลังจากจบ ผมว่าจะไปหาสมัครงานครับ
ตลอดระยะเวลาที่เรียนกศนมาเนี่ย ได้รับความรู้หรือว่าประสบการณ์อะไรบ้าง
ได้รับเยอะครับ ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับ ทำ
เช่น
ทำให้ชีวิตเรา ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับ แต่ก่อนไม่ ไม่เคยคิดจะเรียนครับ ทุกวันนี้คิดเรียนแล้วก็คิดอยากจะทำงานสร้างชีวิตครับ
แล้วอยากจะแนะนำน้องๆที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเรียนเนี่ยอย่างไรบ้าง
แนะนำให้มาเรียนครับ การศึกษาสำคัญครับ ถึงจะอายุเท่าไหร่เราก็ยังเรียนได้ครับ เพราะความรู้สำคัญครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ครับ